สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่กำลังเริ่มต้นศึกษาเส้นทางกฎหมายนะคะ โดยเฉพาะกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยเอ่ออาจจะรู้สึกว่ามีขั้นตอนมีรายละเอียดที่ซับซ้อนอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
ครับผม วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันในส่วนสำคัญส่วนหนึ่งครับ คือกระบวนการหลังจากที่มีการยื่นฟ้องคดีอาญาไปแล้ว โดยเฉพาะเรื่องของการฟ้องคดี และก็การไต่สวนมูลฟ้องเพื่อให้เข้าใจภาพรวมได้ง่ายขึ้นนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเอ่อแหล่งข้อมูลทางกฎหมายนะคะ ทั้งตัวบทคำอธิบายต่างๆ แล้วก็มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจด้วยครับ เราพยายามจะสรุปประเด็นสำคัญให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำให้เรื่องที่อาจจะดูซับซ้อน หรือว่าดูเหมือนเป็นภาษาตำรากฎหมายเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนรู้ พร้อมกับยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นด้วย เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ก้าวแรกสุดเลย การจะเริ่มคดีอาญาในศาลเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ ครับก้าวแรกสุดเลยก็คือการฟ้องคดีนะครับ คือการนำเรื่องเข้าสู่กระบวนการของศาล ซึ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าปวิอเนี่ยเขาก็วางหลักเกณฑ์ไว้เอ่อประเด็นแรกที่ต้องดูก่อนเลยก็คือ จะไปยื่นฟ้องที่ศาลไหน
อ๋อค่ะ ต้องเลือกศาลก่อน
ใช่ครับ กฎหมายกำหนดว่าต้องยื่นต่อศาลที่มีอำนาจชำระคดีตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งหลักๆ ก็มีอยู่ สอง ประเภทครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ประเภทแรกก็คือศาลที่มีอำนาจตามปวิอเอง อย่างเช่นศาลที่ความผิดมันเกิด หรือเชื่อว่าเกิดในเขตอำนาจศาลนั้น หรือศาลที่จำเลยมีที่อยู่ หรือว่าถูกจับ อันนี้ตามมาตรา ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ของปวิอครับ
อือหือ
ส่วนประเภทที่ สอง ก็คือศาลที่มีอำนาจตามกฎหมายอื่นที่ตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะ อย่างเช่นศาลแขวงตามพรบจัดตั้งศาลแขวงเอง ซึ่งศาลแขวงก็จะดูคดีบางประเภทที่มีโทษไม่สูงนัก เอ่อโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทประมาณนั้นครับ การเลือกศาลให้ถูกจึงสำคัญมากครับผม
พอจะเห็นภาพค่ะว่าต้องเลือกศาลให้ถูกกับประเภทคดี และสถานที่เกิดเหตุก่อน ทีนี้พอรู้แล้วว่าจะไปศาลไหน ตัวเอกสารที่เราใช้ยื่นหรือที่เรียกว่าคำฟ้องเนี่ยค่ะ มันต้องมีหน้าตาหรือว่าต้องมีเนื้อหาอะไรที่สำคัญเป็นพิเศษบ้างคะตามปวิอมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด
ครับ ตัวคำฟ้องนี่สำคัญมากเลยครับ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคหนึ่งเนี่ยกำหนดชัดเจนเลยว่าต้องทำเป็นหนังสือนะครับ จะไปฟ้องด้วยวาจาเฉยๆไม่ได้
อ๋อ ต้องเป็นกระดาษเป็นเอกสาร
ถูกต้องครับ และในหนังสือคำฟ้องนั้นก็ต้องมีรายละเอียดสำคัญตามที่กฎหมายกำหนดไว้ เจ็ด ประการหลักๆ ก็คือ ต้องระบุชื่อศาล วันเดือนปีที่ยื่นฟ้อง
ค่ะ
คดีระหว่างใครเป็นโจทก์ใครเป็นจำเลย แล้วก็ฐานความผิดคืออะไร
อือหือ
ถ้าพนักงานอัยการเป็นโจทก์ก็ต้องระบุตำแหน่งของท่านด้วยนะครับ อย่างเช่น พนักงานอัยการจังหวัด แล้วก็ต้องมีชื่อตัว นามสกุล ที่อยู่สัญชาติของจำเลยให้ชัดเจน
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะที่แบบว่าสำคัญมากๆเลย
มีครับคือ ข้อ ห้า ในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นี่แหละครับ ที่บอกว่าต้องบรรยายการกระทำทั้งหลายที่อ้างว่าจำเลยได้กระทำผิด ข้อเท็จจริงและรายละเอียดเกี่ยวกับเวลาและสถานที่ซึ่งเกิดการกระทำนั้นๆ อีกทั้งบุคคลหรือสิ่งของที่เกี่ยวข้องด้วยพอสมควร เท่าที่จะให้จำเลยเข้าใจข้อหาได้ดีเอ่อตรงนี้สำคัญมากครับ
ค่ะ เอ๊ะคำว่าพอสมควรเท่าที่จะให้จำเลยเข้าใจข้อหาได้ดีเนี่ยแหละค่ะที่น่าสนใจ มันต้องลงรายละเอียดแค่ไหนคะ มีตัวอย่างจากคำพิพากษาศาลฎีกาไหมคะว่าแค่ไหนถึงจะพอ
มีหลายกรณีเลยครับศาลฎีกาท่านเคยวินิจฉัยไว้เป็นแนวทางเอ่ออย่างเช่นนะครับ เคยมีคดีที่ฟ้องว่าจำเลยหมิ่นประมาทโจทก์แต่ในคำฟ้องเนี่ยไม่ได้บรรยายเลยว่าจำเลยพูดคำไหนหรือเขียนข้อความอะไรที่มันเป็นการหมิ่นประมาท
อ้าวแล้วจำเลยจะรู้ได้ยังไงคะว่าต้องสู้เรื่องคำพูดไหน
ใช่ครับศาลก็มองว่าแบบนี้ถือว่าไม่ครบองค์ประกอบทำให้จำเลยไม่เข้าใจข้อหาได้ดี หรืออย่างคดีเกี่ยวกับยาเสพติด ฟ้องว่าจำเลยมียาเสพติดไว้ในครอบครอง แต่ลืมบรรยายไปว่า การกระทำนั้นมันฝ่าฝืนต่อกฎหมาย หรือโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของความผิดเลยนะครับศาลก็ถือว่าฟ้องแบบนี้มันเคลือบคลุม คือมันไม่ชัดเจน
อ๋อ คำว่าเคลือบคลุมนี่เอง
ครับ หรือบางทีฟ้องว่าจำเลยกับพวก แต่ไม่ระบุชื่อพวก หรือบอกว่ามีใครบ้าง ทั้งๆที่สถานการณ์ตอนนั้นโจทก์น่าจะรู้ หรือควรจะรู้ แบบนี้ก็อาจจะทำให้ฟ้องไม่สมบูรณ์ได้เหมือนกันครับ เพราะมันทำให้จำเลยไม่รู้ขอบเขตว่าถูกกล่าวหาว่าร่วมกับใครบ้าง
อืม
หรือแม้แต่การใช้คำย่อ อย่างเช่นกกต โดยไม่มีคำอธิบายเต็มๆในฟ้องศาลก็เคยบอกว่าอาจทำให้ฟ้องไม่ชัดเจนได้ หรือที่เจอบ่อยๆ คือ บรรยายฟ้องขัดแย้งกันเอง เช่น ส่วนหนึ่งบอกว่าจำเลยขับรถโดยประมาท แต่อีกส่วนดันไปเขียนทำนองว่าจำเลยจงใจ แบบนี้ก็ทำให้จำเลยสับสนได้ว่า ตกลงจะให้สู้คดีในประเด็นไหนกันแน่
อืม ฟังดูแล้วเหมือนรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้มีผลกระทบได้มากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ หลักการสำคัญที่อยู่เบื้องหลังก็คือ เพื่อให้จำเลยรู้ตัวชัดเจน ว่าถูกกล่าวหาว่าทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร เพื่อที่เขาจะได้เตรียมตัวต่อสู้คดีได้อย่างถูกต้อง ไม่ใช่เป็นการกล่าวหาลอยๆนะครับ และก็ต้องอ้างมาตราในกฎหมายที่บัญญัติว่าการกระทำนั้นเป็นความผิดด้วย สุดท้ายก็ต้องมีลายมือชื่อโจทก์ผู้เรียง แล้วก็ผู้เขียนหรือพิมพ์ฟ้องนั้นด้วยครับ
งั้นก็พอจะสรุปได้ไหมคะว่าคำฟ้องที่ถูกต้องสมบูรณ์เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นประตูด่านแรกที่สำคัญมากๆเลยในการจะดำเนินคดีอาญา ถ้าประตูนี้สร้างไม่ดีตั้งแต่แรก คดีก็อาจจะไปต่อไม่ได้เลย
ถูกต้องเลยครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก เพราะคำฟ้องคือกรอบของคดีครับศาลจะพิจารณาเฉพาะในกรอบที่โจทก์ฟ้องมา ถ้าคำฟ้องมันบกพร่องมากๆ เขียนไม่ครบองค์ประกอบความผิด หรือว่าคลุมเครือจนจำเลยไม่สามารถเข้าใจข้อหาได้จริง ๆ เนี่ยศาลอาจจะยกฟ้องหรือไม่รับฟ้องไปเลยก็ได้ครับ ถือว่าสำคัญมากๆจริง ๆ
ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้สมมุติว่าคำฟ้องยื่นไปแล้ว เขียนถูกต้องตามแบบแผนทุกอย่างแล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ ศาลจะรับคดีไว้พิจารณาเลย หรือว่ามีขั้นตอนการตรวจสอบอะไรอีกไหมคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นกรณีที่ผู้เสียหายหรือประชาชนธรรมดาเป็นคนยื่นฟ้องเอง
เป็นคำถามที่ดีครับ หลังจากยื่นฟ้องแล้วเนี่ย มันจะมีกระบวนการสำคัญอีกขั้นหนึ่งครับ เรียกว่าการไต่สวนมูลฟ้องตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสอง
การไต่สวนมูลฟ้อง
ครับ ซึ่งกระบวนการนี้เปรียบเสมือนเป็นด่านตรวจ หรือเป็นการสกรีนเบื้องต้นของศาลนะครับ เพื่อจะดูว่าคดีที่ฟ้องมานั้น มันมีมูลพอที่ศาลจะรับไว้พิจารณาต่อไปหรือไม่
แล้วการไต่สวนมูลฟ้องนี่ต้องทำทุกคดีเลยหรือเปล่าคะ หรือว่าเฉพาะบางกรณี
ไม่จำเป็นต้องทำทุกคดีครับ อันนี้กฎหมายแยกไว้ชัดเจนเลย ระหว่างคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้อง กับคดีที่ผู้เสียหายหรือราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องเอง
ต่างกันยังไงคะ
คือถ้าเป็นคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้อง โดยหลักแล้วเนี่ยกฎหมายถือว่าคดีมันผ่านการสอบสวน การกลั่นกรองจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็พนักงานอัยการมาแล้วชั้นหนึ่ง
อ๋อค่ะ มีการตรวจสอบมาแล้ว
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปศาลก็มักจะไม่ต้องไต่สวนมูลฟ้องอีกครับ คือสามารถประทับรับฟ้องไว้พิจารณาได้เลย เว้นแต่จะมีกรณีพิเศษจริง ๆ ที่อัยการสูงสุดอาจจะสั่งให้ไต่สวนก็ได้ อันนั้นเป็นข้อยกเว้น
ค่ะ แล้วถ้าเป็นคดีที่ผู้เสียหายฟ้องเองล่ะคะ
อ่า อันนี้ต่างกันครับ ถ้าเป็นคดีที่ผู้เสียหายหรือราษฎรเป็นโจทยื่นฟ้องเองเนี่ย มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสอง วงเล็บ สอง กำหนดเลยว่าศาลต้องทำการไต่สวนมูลฟ้องเสมอครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าถ้าอัยการฟ้องคือหน่วยงานของรัฐได้กลั่นกรองมาแล้วระดับหนึ่ง แต่ถ้าประชาชนฟ้องกันเองศาลต้องขอตรวจดูก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าเรื่องมันมีมูลจริง ๆ ไม่ใช่ฟ้องกลั่นแกล้งกัน ประมาณนั้นไหมคะ
ถูกต้องครับใช่เลย เป็นการกลั่นกรองเพื่อป้องกันไม่ให้มีการใช้ศาลเป็นเครื่องมือโดยไม่สุจริตนะครับ แล้วในขั้นตอนนี้ศาลก็จะพิจารณาพยานหลักฐานที่ฝ่ายโจทก์ซึ่งก็คือผู้เสียหายที่ยื่นฟ้องเนี่ยนำเสนอเป็นหลักก่อนครับ
แล้วศาลจะมองหาอะไรในขั้นตอนนี้คะ แค่ไหนถึงจะเรียกว่าคดีมีมูล แล้วฝั่งจำเลยล่ะคะทำอะไรได้บ้างในขั้นตอนนี้
กับศาลจะพิจารณาจากพยานหลักฐานที่โจทก์นำมาแสดงนะครับ ว่ามันพอจะมีน้ำหนัก มีเหตุผลให้เชื่อในเบื้องต้นได้หรือเปล่า ว่าจำเลยน่าจะได้กระทำความผิดตามที่ฟ้องจริงๆเอ่อผมย้ำคำว่าน่าจะนะครับ
ค่ะ แค่น่าจะ
ใช่ครับ ยังไม่ใช่การตัดสินเด็ดขาดว่าผิดหรือไม่ผิดนะครับ แค่ดูว่าเรื่องนี้มันมีมูลพอที่จะให้ดำเนินคดีต่อไปหรือไม่ เป็นการกลั่นกรองเบื้องต้นเท่านั้นเอง
แล้วจำเลยล่ะคะ
ส่วนจำเลยเนี่ยเมื่อศาลสั่งให้ไต่สวนมูลฟ้องแล้ว ก็จะมีการส่งหมายเรียกไปให้จำเลยทราบนะครับจำเลยก็มีสิทธิ์ตั้งทนายความมาในวันไต่สวนมูลฟ้องได้ แล้วก็ที่สำคัญคือมีสิทธิ์ตามมาตรา หนึ่งหกห้าหนึ่ง ที่จะซักค้านพยานที่โจทก์นำมาเบิกความได้ครับ
อ๋อ ซักค้านได้
ใช่ครับ เพื่อชี้ให้ศาลเห็นข้อสงสัยหรือความไม่น่าเชื่อถือของพยานโจทก์ แต่ว่าสิ่งที่จำเลยยังทำไม่ได้ในชั้นนี้นะครับ คือการนำพยานหลักฐานของตัวเองเข้าสืบเพื่อหักล้าง คือศาลจะฟังพยานโจทก์เป็นหลักก่อนครับ ยังไม่เปิดโอกาสให้จำเลยนำสืบแก้ในชั้นนี้
มีตัวอย่างจากฎีกาไหมคะ ว่าศาลท่านดูจากอะไรถึงจะบอกว่าคดีมีมูลแล้วในชั้นนี้
ก็มีแนวฎีกาอยู่ค่ะ เช่นศาลฎีกาที่เคยวางหลักว่า การพิจารณาว่าคดีมีมูลหรือไม่เนี่ย ให้ดูจากความน่าเชื่อถือของพยานโจทก์เป็นสำคัญ ว่าเบิกความสอดคล้องกับข้อเท็จจริงตามฟ้องไหม มีเหตุผลน่าเชื่อถือหรือเปล่า
อือฮึ
ถ้าพยานโจทก์เบิกความได้ชัดเจน สอดคล้องกับฟ้อง ดูแล้วน่าเชื่อถือศาลชั้นต้นก็อาจจะวินิจฉัยว่าคดีมีมูลได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องมีพยานหลักฐานแน่นหนาเหมือนตอนพิจารณาคดีจริง ๆ ครับผม หรือแม้แต่กรณีที่จำเลยไม่มาศาลในวันไต่สวนมูลฟ้อง ถ้าหากว่ามีการส่งหมายเรียกให้จำเลยโดยชอบแล้วเนี่ยศาลก็สามารถไต่สวนพยานโจทก์ไปฝ่ายเดียว และก็สั่งประทับฟ้องได้ ถ้าเห็นว่าพยานหลักฐานโจทก์มีมูลเพียงพอครับ
ค่ะ แล้วผลสุดท้ายของการไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนได้บ้างคะ ตามมาตรา หนึ่งหกหก
หลักๆก็มีสองทางครับ คือ ทางแรกถ้าศาลไต่สวนแล้วเห็นว่าคดีมีมูล
ค่ะ มีมูล
ครับ คือฟังพยานหลักฐานโจทก์แล้ว มีเหตุผลพอเชื่อได้เบื้องต้นว่าจำเลยน่าจะทำผิดจริงศาลก็จะมีคำสั่งประทับฟ้องครับ ซึ่งก็คือการรับคดีนั้นไว้พิจารณาในชั้นต่อไป แล้วก็จะดำเนินการออกหมายเรียก หรืออาจจะเป็นหมายจับจำเลย เพื่อนำตัวมาเข้าสู่กระบวนพิจารณาคดีตามปกติ
อือฮึ แล้วอีกทางล่ะคะ
อีกทางคือถ้าศาลไต่สวนแล้ว เห็นว่าคดีไม่มีมูล
ไม่มีมูล
ครับ คือเห็นว่าพยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบมา มันยังไม่มีน้ำหนักพอ หรือฟังไม่ได้เลยว่าจำเลยน่าจะกระทำความผิดตามฟ้องศาลก็จะมีคำสั่งยกฟ้องครับ คือไม่รับคดีนั้นไว้พิจารณา ซึ่งคำสั่งยกฟ้องในชั้นนี้ โจทก์ก็ยังมีสิทธิตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ที่จะอุทธรณ์หรือฎีกาคำสั่งนั้นได้ตามลำดับชั้นศาลครับ
การยกฟ้องในขั้นตอนนี้มันมีความหมายเหมือนกับการยกฟ้องตอนคดีเสร็จสิ้นเลยไหมคะ หรือว่ามีความแตกต่างกัน
อ่า อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ต้องทราบเลยครับ คือการที่ศาลมีคำสั่งยกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง เพราะเห็นว่าคดีไม่มีมูลเนี่ย มันยังไม่ตัดสิทธิโจทก์นะครับ
อ๋อ ไม่ตัดสิทธิ์
ไม่ตัดสิทธิโจทก์ที่จะนำคดีในเรื่องเดิม ข้อหาเดิม มาฟ้องจำเลยคนเดิมได้อีกในอนาคต ถ้าหากว่าโจทก์สามารถไปหาพยานหลักฐานใหม่ ๆ ที่มันมีน้ำหนักมากขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากการที่ศาลมีคำพิพากษา ยกฟ้อง ในตอนท้ายสุดของคดี หลังจากที่มีการสืบพยานโจทก์จำเลยกันไปเต็มที่แล้ว อันนั้นโดยหลักแล้วอาจจะถือเป็นคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดในประเด็นนั้นทำให้ฟ้องซ้ำในเรื่องเดิมอีกไม่ได้แล้วครับผม
เป็นรายละเอียดที่ต้องจำเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้ถามเผื่อไว้นิดนึงค่ะ ถ้าสมมุติว่ายื่นฟ้องไปแล้วไม่ว่าจะก่อนหรือหลังไต่สวนมูลฟ้องก็ตาม แล้วเพิ่งมาเจอว่า เอ๊ะ มีพิมพ์ชื่อผิด หรือว่าอยากจะเพิ่มเติมรายละเอียดข้อเท็จจริงบางอย่างเข้าไป จะสามารถแก้ไขคำฟ้องได้ไหมคะ
กฎหมายก็เปิดช่องให้แก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องได้ครับ แต่ต้องดูว่าเป็นช่วงไหนของการดำเนินคดี
ค่ะ
ถ้าเป็นช่วงก่อนที่ศาลจะมีคำสั่งประทับฟ้องนะครับ คือศาลยังไม่ได้มีคำสั่งรับคดีไว้นั่นเอง ตามมาตรา หนึ่งหกสาม เนี่ย โจทก์สามารถยื่นคำร้องขอแก้หรือเพิ่มเติมฟ้องได้เลย ศาลอาจจะพิจารณาแล้วสั่งอนุญาต หรืออาจจะสั่งให้ไต่สวนมูลฟ้องในส่วนที่แก้ไขเพิ่มเติมนั้นก่อนก็ได้ แล้วแต่กรณีไปครับ
แล้วถ้าศาลประทับฟ้องไปแล้วล่ะคะ ยังแก้ได้ไหม
ถ้าเป็นช่วงหลังจากที่ศาลประทับฟ้องรับคดีไว้แล้ว แต่ยังอยู่ก่อนศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา ตามมาตรา หนึ่งหกสี่ ก็ยังสามารถยื่นคำร้องขอแก้หรือเพิ่มเติมฟ้องได้อยู่ครับ แต่ว่าเงื่อนไขมันจะเข้มงวดขึ้นมาหน่อย คือต้องได้รับอนุญาตจากศาลและที่สำคัญคือการแก้ไขเพิ่มเติมนั้นต้องไม่ทำให้จำเลยเสียเปรียบในการต่อสู้คดีมากจนเกินไปครับ
แล้วการแก้ไขแบบไหนคะที่ศาลมักจะอนุญาต พอจะมีตัวอย่างไหมคะ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นการแก้ไขในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ไม่ได้กระทบถึงแก่นของคดีมากนัก เช่น ขอแก้ชื่อตัวนามสกุลจำเลยให้ถูกต้อง หรือแก้ไขวันเวลาสถานที่เกิดเหตุให้มันตรงกับความเป็นจริงมากขึ้น หรือเพิ่มรายละเอียดข้อเท็จจริงบางอย่างเพื่อให้ฟ้องชัดเจนขึ้น แต่ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนประเด็นหลัก หรือแม้แต่การขอแก้ฐานความผิดให้มันตรงกับข้อเท็จจริงที่บรรยายมามากขึ้น พวกนี้ศาลก็มักจะอนุญาตครับ ถ้าเห็นว่าไม่ได้ทำให้จำเลยต้องเสียเปรียบในการต่อสู้คดีจนเกินไป
ค่ะ
แต่มีข้อจำกัดสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ คือการแก้ไขเพิ่มเติมฟ้องเนี่ยไม่สามารถใช้เพื่อเพิ่มตัวจำเลยคนใหม่เข้ามาในคดีเดิมได้นะครับ ถ้าอยากจะฟ้องบุคคลอื่นเพิ่ม ต้องไปฟ้องเป็นคดีใหม่ แยกต่างหากเลยครับ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคำอธิบาย วันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมของสองขั้นตอนสำคัญมาก ๆ ในการเริ่มต้นคดีอาญานะคะ ทั้งการยื่นคำฟ้อง ซึ่งต้องทำให้ถูกต้อง ครบถ้วน แล้วก็ชัดเจนเพื่อให้จำเลยรู้ตัวว่าถูกกล่าวหาเรื่องอะไร จะได้เตรียมสู้คดีถูก แล้วก็การไต่สวนมูลฟ้องที่เปรียบเสมือนเป็นการกลั่นกรองเบื้องต้นของศาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคดีที่ประชาชนฟ้องกันเอง เพื่อให้แน่ใจว่าคดีมันมีมูลเหตุเพียงพอก่อนที่จะเดินหน้าเข้าสู่การพิจารณาแบบเต็มรูปแบบนะคะ
ใช่ครับ และจะเห็นได้ว่ากระบวนการไต่สวนมูลฟ้องนี่เอ่อมีบทบาทที่น่าสนใจมากนะครับ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นตะแกรงร่อนคดีในชั้นต้นเลยก็ว่าได้
ตะแกรงร่อน
ครับ ช่วยกรองให้แน่ใจว่าคดีที่จะเข้าสู่การพิจารณาอย่างเต็มรูปแบบในศาลเนี่ยมันมีน้ำหนักพอสมควร ไม่ใช่การฟ้องกันไปมาโดยไม่มีมูลความจริง ซึ่งเป็นการคุ้มครองสิทธิของบุคคลที่อาจถูกกล่าวหา ไม่ให้ต้องตกเป็นจำเลยในคดีอาญาโดยไม่สมควร หรือถูกกลั่นแกล้ง แต่ในขณะเดียวกันนะครับ มันก็ยังเปิดช่องทางให้ผู้เสียหายที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆเนี่ยสามารถนำคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้ด้วยตนเอง ในกรณีที่อาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมจากช่องทางอื่นมาก่อน ก็ถือว่าเป็นการสร้างสมดุลที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนในระบบกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาของเราครับ
เป็นการสร้างสมดุลที่น่าคิดจริง ๆ ค่ะ แล้วก็จากที่เราคุยกันถึงรายละเอียดที่ค่อนข้างมากที่กฎหมายกำหนดให้ต้องระบุในคำฟ้อง โดยเฉพาะในมาตรา หนึ่ง ร้อยห้าสิบแปด ห้า ที่บอกว่าต้องบรรยายให้จำเลยเข้าใจข้อหาได้ดี จนมีตัวอย่างคำพิพากษาฎีกามาก ๆ เลยที่ศาลชี้ว่าฟ้องไม่สมบูรณ์เพราะขาดรายละเอียดส่วนนั้นส่วนนี้ไปเนี่ย มันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อนะคะ ว่าข้อกำหนดเหล่านี้ที่ดูเหมือนจะดีในแง่ของการคุ้มครองสิทธิจำเลยเนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบต่อการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของผู้เสียหายบางกลุ่มด้วยหรือเปล่า โดยเฉพาะกลุ่มคนที่อาจจะไม่ได้มีความรู้ทางกฎหมายมากพอ หรืออาจจะไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะจ้างทนายความมาช่วยร่างคำฟ้อง ให้มันสมบูรณ์แบบได้ตั้งแต่แรกเริ่ม ความละเอียดซับซ้อนตรงนี้จะกลายเป็นกำแพงที่สูงเกินไปสำหรับประชาชนบางคน ในการเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเองหรือไม่ ก็น่าเก็บไปขบคิดกันต่อดูนะคะ
หากคุณชอบความรู้ดีๆแบบนี้ โปรดกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ